เอาอีกแล้วว่ะกลับมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับร้านค้ามืดละลอก 2 หรือว่าคลื่น2นะครับผมส่งท้าย 4 ปีลดสูงสุด 90% กันเลยทีเดียว วงเล็บมากกว่ารอบที่แล้วด้วย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bps นะครับวันนี้กิจกรรมใหม่มาเยอะแยะมากมายนะครับสไตล์ ฟรีไฟ มาทุกวันสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันไปด้วยนะครับว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าร้านค้าใหม่มันต้องสุ่มเปอร์เซ็นต์ใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปสุ่มพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับรับสิทธิพิเศษร้านค้ามืดและลอก2นะครับรอบนี้ลดสูงสุด 90% นะครับรอบที่แล้วแค่ 83 รอบที่แล้วแค่ 83 นะครับใครได้เท่าไหร่คอมเมนต์กันไว้ด้วยอยากรู้จริงๆว่าคอมเมนต์กันไว้ด้วยใครมันจะตึงไปกว่าพี่นะดูกันว่าพี่จะได้ สักเท่าไหร่นะครับไอ้น้อง 66 โอ้ยเย็นเจี๊ยบเหมือนรอบที่แล้วเลยรอบที่แล้ว68ใช่ป่าวะทำไม่ได้ อันนี้คือชุดใหม่ครับผมอันนี้คือชุดใหม่จะอะไรก็แล้วแต่นะครับผมว่าทรงผมแล้วก็หน้ากาก มันเท่มากเสื้อก็เท่มากนะครับผมเซตอันนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบอะแต่ว่า เพชรไม่มีว่ะ เจ็ดแหมเราสามารถกดสลับได้เหมือนครั้งก่อนเลยนะครับแต่ว่าครั้งนี้โฮ้ยชุดนี้ ผมอยากได้ชุดนี้ ชุดนี้ผมต้องซื้อชุดนี้ผมต้องซื้อชุดนี้ผมพูดแค่นี้แหละนะครับแล้วก็มันมีกล่องอันนี้มาเหมือนเดิมนะครับกล่องสุ่มอันนี้ของดีมากๆเลยนะครับสำหรับร้านค้ามืดอย่างที่ผมบอกทุกครั้งร้านค้ามืดคือกิจกรรมที่ดีที่สุดในเกม ฟรีไฟ ซื้อกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกที่ผมจะซื้อก็คือ ชุดต้นกล้าอันนี้นะครับผมโอ้ยชอบชอบเดี๋ยวเราเข้าไปเปิดกันเนาะนี่แล้วเราก็ซื้อได้เลยผมคิดอยู่ว่าผมจะซื้อดีไหมถ้าซื้อแล้วเพชรหมดเลยแต่ว่าเสื้อมันสวยอ่ะผมว่าถ้าเอาไปแต่งกับอันอื่นมันสวย แล้วสลับมาดูนี้กันนะครับอันนี้ก็นี่เห็นไหมเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเหมือนกิจกรรมครั้งก่อนเลยนี่ครับชุดใหม่อ๋อ ชุดเก่านั่นแหละแต่ว่ามาใหม่หมายถึงมาใหม่มารอบใหม่อุ้ยมีบัตรทางห้องด้วยซื้อสูงสุดได้7ใบโอ้ย7แหมมโคตรคุ้มนะครับมีชุดบิกินี่สาวด้วยแต่ว่ามันมีสีฟ้าปะสีน้ำเงินผมว่าสีนั้นสวยกว่านะครับถ้าใส่บิกินี่ถ้ามีสีน้ำเงินผมซื้อแน่แต่ว่า <laughs> อันนี้มันไม่ใช่สีน้ำเงิน ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นชุดผู้หญิงนะชุดผู้หญิงสวยไม่รู้ว่า ฟรีไฟเป็นอะไรชอบเอากางเกงแบบสลับสีกันมานะครับสังเกตกางเกงผู้หญิงนะมันจะเอาสลับสีถุงน่องถุงเท้าขายาวมาทำไมเดี๋ยวให้ดูอันนี้ซ้ายสีดำปนฟ้าอันนี้โอเคอยู่เนี่ย เห็นไหม สลับสี อันนี้ก็ยังมีแบบตะขอตะตึงๆอันนี้สั้นสั้นบ้างยาวบ้าง เป็นอย่างนี้ <laughs> เป็นอย่างนี้ทุกอันเลยครับกางเกงผู้หญิงไม่รู้ว่าทำไมเนี่ยเห็นไหม อันนี้มีสีอันนี้ไม่มีสี เนี่ยอันนี้มีที่คาดอันนี้ไม่มี เห็นไหมครับเห็นไหม คือแบบมันจะสลับสีกันตลอดผมไม่รู้ว่าคนออกแบบเขาคิดอะไรอยู่สังเกตนะครับ ถ้าทีมงานดูนะครับสังเกตนะครับกางเกงที่ผู้หญิงที่คิดนะ อันนี้ อันนี้ นะครับ อันนี้ อันนี้นะครับอันนี้ตัวฮิตเลยเดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าก่อนเนี่ยอันนี้ก็คนก็ใส่กันเยอะเพราะอะไร อันนี้ก็ใส่กันเยอะนะครับเพราะอะไร คิดเอาเองนะครับส่วนอันที่ทำมาแล้วคนไม่ค่อยใส่ นี่ เนี่ย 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 ย้อยมาทำไมเนี่ย ถ้ามีอันนี้อย่างเดียวที่สวยเลยนะสีดำเนี่ย เอาลายสักมาทำไมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม คนละสีกันตลอดเลยโอ้เงียวดิโอเคเดี๋ยวเรามาช้อปปิ้งกันดีกว่านะครับผมจะมาซื้อกล่องพวกนี้นะครับ เราต้องการกล่องอะไรบ้างตอนนี้เพชรผมมีจำกัดนะครับเพชรผมมีแค่ 1,000 เองนะครับ gm artto ยังไม่ได้อันนั้นเลยต้องโทรไปง้อสักหน่อยขอเพชร นะครับเราซื้อกล่องที่ผมอยากได้ก็คือ AK ครับ AK สวยมาก จัดไป170เพชรแล้วก็ โทเค็นกินกล่องซองเขียวเอ้ยเดี๋ยวเราค่อยดูแป๊บหนึ่งนะครับ กล่อง นี่ครับ XM8 XM8 10 กล่อง มังกรฟ้าอีก10 กล่อง170เมกะลอดอนตอนนี้เหลือให้เราซื้อก็คือเมกะลอดอน นะครับหรือว่า อะไรนะมันคือสคา ไปอีก17 กล่องนะครับสลับไปหน้าเดิม ผมเอา เมกะมาก่อนละกัน170 กล่องโอ้พอดีเลย เพลซูนเพลซูน <laughs> เพลซูนนางๆเพลซูน ชิบหายละ9เพชรซื้ออะไรได้บ้าง ไหนก็มีเลยครับเพลซูน ท้อเลยจริงๆบัตรพวกนี้ก็คุ้มนะ บัตรคูปองอะไรอย่างเงี้ยครับคุ้มมากเลยโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกล่อง ของที่เราซื้อมากันนะครับแล้วก็ชุดที่เราซื้อมาแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับ เราไปคุยกิจกรรมอื่นกันก่อนกิจกรรมที่ดีๆแล้วก็มีก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมก็คือกิจกรรม top up หรือว่ากิจกรรมเติมแล้วได้ ชุดฟรีหรือว่าได้ของฟรีอย่างเช่นคาตานะไอที่มันผมเพิ่งทำคลิปไปนะครับอะไรที่มันเติมแค่เติมเข้าไปแล้วได้ของฟรีอันนั้นคือดีทุกอย่างอันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าเซตแต่งตัวของทีว่านะครับผมของทีว่า ตัวละครตัวนี้ นะครับเรายังไม่ได้นะ หรือเปล่าวะผมจะไม่ได้เราน่าจะได้ตอนวันที่28นะครับรับตัวละครฟรีแต่ว่าอันนี้เติมแค่199เพชรนะครับเราก็จะได้ตัวละครนี้มา เนาะแต่ว่าถ้าเติม500เพชรเราจะได้ชิ้นส่วนความทรงจำมานะครับ 2,100 แต่เรากดรับไปก่อนแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับโอ้โหหมัดสวยมากๆเลย นะครับเป็นหมัดที่แบบโคตรสวยจริงๆเลยนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ของ limited หรือว่ามันไม่ใช่ของ rare ที่น้องๆพูดกัน ผมแนะนำนะครับ ถ้ามีตังเอาอันนี้นะครับสวย มากๆสวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาแล้วนะครับถ้าไม่นับหมัดไฟนะหมัดไฟนั่นคือสวยสวยสุดของจริงนะครับผม แต่ว่าลองลงมาผมว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละ นะครับลองลงมาผมว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละแต่ว่าเสียงชกก็ยังคงความน่ารำคาญเหมือนเดิมนะครับเสียงชก <laughs> เสียงชกยังคงความน่ารำคาญเหมือนเดิม สวยลองมาก็น่าจะเป็นหมัดมังกรฟ้านะครับผมแล้วก็หมัดไซตามะของเรานั่นเอง ใครที่อยากได้ก็ไปจัดกันนะครับผมดู หลายๆรีวิวมันจะล็อกอยู่ที่ประมาณ 1,800 เพชร ของรางวัลข้างใน โหมีรถซิ่งคันนี้ด้วยนะครับ สวยอยู่นะ แล้วก็ทรงผมผู้หญิง วัดมาแค่หัวเหรอ แปลกๆนะนอกนั้นก็จะเป็นขยะครับ วิธีเล่นก็คือเราเก็บโทเค็นสีฟ้าอันนี้นะครับ ให้ได้5โทเค็น นะให้ได้5โทเค็น อย่างที่บอกนะครับ มันจะล็อกอยู่ที่ประมาณ 1,800 เพชร มามันถึงเวลาที่เราต้องสนุกกันแล้วน้องๆถึงเวลาที่เราต้องสนุกกันแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องสนุกกันแล้ว4-50 กล่องครับ อันนี้เป็นกล่อง AK Green Dago นะครับผมบอโอ้ขาดทุน โอ้ขาดทุนยับเลย ขาดทุนนิดหน่อย แต่ว่ากล่องมันลดราคาอันนี้20กล่องครับ จัดไปบออุ้ยได้10ธรรมดาสที่นู่นโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยขาดทุนเฮ้ยได้10อีกแล้วไอ้น้อง
เฮ้ย ไม่ขาดทุน
โอ้ยได้8โอ้แต่รวมก็ขาดทุนเหลือเกิน
แต่เราซื้อมากล่อง17 บาทเลยนะปกติกล่องละ
ใช่มันกล่องละ 10ก็นั่นแหละคุ้มอยู่ดีครับแต่ว่านั่นแหละ เฮ้ยเอ้ยได้9ไอ้น้องอุ้ยได้9อีกแล้วไม่ค่อยจะขาดทุนนะครับโอ้ยนี่ได้7ได้อยู่น่ารักอยู่ แล้วก็หมดแล้ว นะครับผมไอ้อันนี้เองกล้องสายฟ้าเป็น XM Pad XM Pad สายฟ้า 10กล่องบอ โอ้ยได้7ได้8ได้5ได้8โอ้
เฮ้ย
คุ้ม นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากได้มานานแต่ว่าตอนนั้นไม่มีเพชรนะก็คือชุด
กางเกง
ใช่ชุด butcher นะครับหรือว่านักแล่เนื้อ คนนี้ เปิดแล้วก็ เดี๋ยวเราไปแต่งตัวกันดูดีกว่านะ <laughs> เอ้ยเปิดในนี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นเซตของมัน ติ้งดองแต่ว่าเรายังไม่ได้ตัวละครนะเราเลยยังใส่ไม่ได้ครับก็ลองไปนั้นกันดูแล้วกันเนาะนี่ครับนี่เป็นกางเกงที่ผมต้องการมากๆเลยกางเกงมันเท่มากๆแต่งกับอะไรก็เท่ นะครับแต่ว่าเซตทั้งเซตอะเห็นกันอยู่แล้วผมไม่แต่งมาให้ดูหรอกเสียเวลา เราไปอัพปืนกันดีกว่าอัปเกรดปืนนี่ไงมีติ๊กขึ้นเอ้ย นี่เราได้60เองเหรอ เสียงแม่งดังมากเลยอ่ะอะไรอ่ะ เสียงมันโคตรดังเฮ้ยเราอัพสคาโอ้โหสคาเวลห้ามาฟักเกอร์ปึ้ง นี่ได้เอฟเฟกต์ยิงตายมาแล้วครับ เอฟเฟกต์สังหารถ้าสังหารจะมีสลาม พวกมากินแล้วก็เอฟเฟกต์ยิงไอ้น้องไปก็บอกปืน เหลืออีก2เลเวลนะครับเหลืออีก2เลเวลผมก็จะได้ท่าทางสุดพิเศษนะครับใครที่ตังมันเหลือก็ <laughs> 0952428727ครับ ต่อไปก็ AK นะครับผมโอ้ได้มา260ว่ะ ได้เวลาที่เราต้องอัพแล้วสินะ โอ้โห เอฟเฟกต์สังหารนะครับผม เราเพิ่งได้เพิ่งตื่นเต้นนี่ไงอ๋อเอฟเฟกต์ยิงแต่ว่า <laughs> สภาพยังเป็นมังกรน่าสมเพชเหมือนเดิม เราต้องการอีก400เหรียญนะครับเพื่อที่จะอัพเป็นเวล6นะ400เหรียญหรือว่าตีกลมๆก็คือ 4,000 เพชรตามนั้นเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้เลยครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์กันไว้ด้วยว่าได้กันกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับของผมได้66ใครได้เยอะกว่านี้เอามาอวดกันหน่อยดิไอ้น้อง แอดมินได้45น่าสมเพชแค่นี้แหละ ฝันดีครับ